นะครับอีกการทำหัวเว็บนะครับด้วยโปรแกรมด้วยเว็บไซต์นะครับตัวของ Canva นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของวิชาวิทยาการคำนวณสามนะครับซึ่งผมออกแบบด้วยตัวของ Canva ซึ่ง ใช้เวลาในการออกแบบเนี่ยไม่นานนะครับก็แล้วก็ทำได้ไม่ยากนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำ การการทำหัวของ Canva นำมาใช้กับ Google Sites นะครับว่า เราจะมีวิธีการในการทำอย่างไรนะครับเริ่มต้นก็เหมือนกับที่เคยสอนไว้ที่เคยแนะนำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับว่า เราก็ไปเข้าในเว็บของ Canva นะครับเรา Call Enter แล้วเข้าไปเลยเสร็จแล้วให้ล็อกอินนะครับล็อกอินเข้าไปใน Canva นะครับ มันก็จะมี เข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นตัวอย่างว่าสามารถทำอะไรได้เยอะมากนะครับ อันนี้ไปดูตัวอย่างงานทั้งหมดของคุณของผมนะครับที่ทำเอาไว้ผมทำไว้สองวิชาก็คือวิชา กำลังทำวิชาวิทยาการคำนวณสามและวิทยาการคำนวณสองนะครับแล้วก็ออกแบบนะครับก็ใช้เวลาในการออกแบบเนี่ยไม่นานนะครับ ถ้าของใครนะครับยังไม่ทำไม่เป็นแบบโปรก็ลองไปทำให้มันเป็นแบบโปรนะครับนี่ผมจะมาแนะนำตัวตัวส่วนหัวแล้วกันนะครับส่วนหัวของไซส์เนี่ยผมใช้ขนาดมันมีอยู่ทั้งหมด หลายแบบนะครับตัวส่วนไซส์ส่วนนี้มีหลายหลายขนาดนะครับอันนี้ก็คือขนาดของ แบนเนอร์นะครับก็คือขนาดของแบนเนอร์ให้เรา ใส่ขนาดนะครับเริ่มต้นก็ไปที่หน้าหลักนะครับเสร็จแล้วสร้างงานออกแบบนะครับ แล้วก็กำขนาดที่กำหนดเองนะครับให้ใส่ ผมเอาประมาณ หนึ่งพันยี่สิบ นะครับคูณสองร้อยห้าสิบพิกเซลนะครับเสร็จแล้ว กดคำว่า สร้างนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะได้หน้าพื้นที่ทำงานขึ้นมาเสร็จแล้วมันจะขึ้นเทมเพลตมาให้เราด้วยนะครับ เราก็ทำการเลือกเทมเพลตที่จะเอามาใช้นะครับสมมติผมเลือกเทมเพลตอันนี้ ก็คลิกเลยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้สมมติวิชาอะไรเราก็ใส่ลงไป art เปลี่ยนได้ง่ายมากเลยครับ ครูอะไรสอนตรงนี้เราก็ใส่ลงไป ครู ดาราศักดิ์ สมมุตินะครับถ้ามันเล็กไปแล้วก็ สามารถเพิ่มขนาดได้นะครับตรงนี้เพิ่ม เปลี่ยนฟอนต์ก็ได้นะครับเปลี่ยนฟอนต์ก็ มาตรงนี้เลยมันจะมีฟอนต์เราเลือกเต็มเลยนะครับจะฟอนต์แบบไหนนะครับ มุสอนวิชาศิลปะนะครับ ถ้ามันเล็กไปเราก็มาเพิ่มขนาด สามสอง หกสิบสี่อ่าสมมุติว่าสวยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะครับมันไม่สวยแล้วก็เอาสีอันสีอื่นเช่นสีน้ำเงินอ่าอย่างนี้นะครับ รูปข้างหลังพื้นหลังถ้าเราไม่เอาแบบนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ จะไปเอาจากการที่เราอัปโหลดมาก็คือไฟล์อัปโหลดก็คือตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เราไปอัปโหลดมาก็ได้ ไปเอามาแทรกนะครับ จากไปค้นหามาจาก Google แล้วอัปโหลดขึ้นมาก็ใช้งานได้นะครับ หรือใครจะไปเอาภาพถ่ายนะครับ ซึ่งภาพถ่ายตรงนี้มันก็จะให้มันเกี่ยวกับสมมุติสอนศิลปะนะครับ ศิลปะก็ต้องเอาที่มันพื้นหลังพยายามเลือกที่มันเป็น ผมก็ไม่ค่อยออกแบบสวยนะครับ แต่ว่าพยายามเลือกที่มันแบบสีอ่อนๆนะครับ เนี่ยเราก็มาลากมาแล้วก็พยายามให้มันแทนที่ภาพเก่านะครับ อย่างเงี้ยลากมา มันก็จะแทนที่ภาพเก่าได้ให้เรานะครับ ถ้าไม่สวยเราก็เปลี่ยนไป เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็ลองดูเอาสมมติเอาอันนี้แล้วกันนะครับ ฟรี เอาเลือกอันที่ฟรีนะครับ ส่วนของใครยังไม่โปรนะครับ เลือกอันที่มันฟรี แล้วก็แทนที่อันเก่า พยายามวางตำแหน่งให้มันพอดีนะครับ อ่า เนี่ยนะครับ มันก็จะมาแทนที่ อันนี้ก็ไม่สวย เนี่ยมันจะนานหน่อยนะครับ ตอนตอนการเลือกแล้วก็เอาไปวาง ลองดูนะครับ ลองเล่นดูนะครับ อ่า อ่า แทนที่ได้ เนี่ยนะครับ เราต้องเล็งจังหวะให้ดี อ่า เนี่ยนะครับ ปล่อยนะครับ มันก็จะได้มาอย่างนี้นะครับ สมมติว่าทำแล้วออกมาสวยนะครับ อ่า เสร็จแล้วถ้าเราเนี้ยมันมาก มัน มันมาก มันสามารถล็อกได้นะครับ สมมติว่า layer นี้มันเหมือนกับเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นวัตถุวัตถุหนึ่งเลยนะครับ แต่ละส่วนน่ะ ส่วนนี้เราต้องการล็อกกดล็อกได้เลยนะครับ มันก็จะไม่ไม่เคลื่อนเห็นไหมครับ ล็อกแล้วไม่ไปไหนเลย เราไปทำเราไปแก้เราไปแก้ส่วนอื่น ส่วนนี้ก็จะไม่มีปัญหานะครับ กดล็อกก็ได้ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วสมมุติพื้นหลังเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะมาแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ มันสีมันเข้มไปอ่ะเราต้องการปรับหน่อย แล้วก็ไปเลือกความโปร่งแสง มันก็ลดได้นะครับเนี่ยมันจะลดลดลง สีมันก็จะอ่อนลงนะครับอืมแล้วก็ปรับได้นะครับอ่าข้อความเลื่อนได้นะครับ layer วัตถุในวัตถุนั้นนะครับ อันนี้ก็ไม่อยู่กึ่งกลางแล้วก็เลื่อนได้นะครับ เสร็จแล้วสมมุติว่าวิชาเราเป็นอย่างนี้นะครับ เราจะเอาเพิ่มอัปโหลดแล้วก็ไปเอารูปเรามานะครับสมมุติรูปของเรารูปนี้นะครับ รูปนี้นะครับ เราก็เอามาวางประกอบนะครับ สมมตินะครับ อันนี้ไม่ได้จริง ใครจะแต่งไงก็แล้วแต่นะครับอ่าเราก็มาวางว่าครูประจำวิชาคือหน้าตาคนนี้เขาจะได้รู้ว่าเข้ามาเรียนกับคุณครูเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับ สมมุตินะครับ เสร็จแล้วพอเราทำเนี่ยเราสามารถที่จะเซฟได้เลยนะครับ ใครจะแต่งอะไรเพิ่มก็ได้นะครับ มีไปใส่ในส่วนขององค์ประกอบเพิ่มนะครับ แต่ของผมเนี่ยแต่งไม่เยอะนะครับ แต่งเสร็จก็คร่าวๆนะครับ พอเสร็จเนี่ยเราสามารถที่จะแชร์ไปในส่วนอื่นได้ ซึ่งการเผยแพร่เนี่ยนะครับ มีเยอะมากเลยนะครับ สามารถเอาไป Google Classroom ดาวน์โหลด แชร์ลิงก์นำเสนอผ่าน Facebook ผ่าน Twitter นะครับ ผ่าน Google Drive ผ่าน Dropbox Microsoft OneDrive นะครับ ได้หมด Pinterest ผ่าน ลิงก์นะครับ เนี่ยนะครับ พิมพ์เป็นนามบัตรใบปลิวหรือจะเอาไปฝังเป็นแบบโค้ดหรือดาวน์โหลดเป็นวิดีโอก็ได้หมดนะครับ เราขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำอะไรเอาไปใช้งานอย่างไรนะครับ ส่วนวันนี้ผมจะเอาแค่ส่วนหัว แล้วก็เซฟไฟล์เป็นแบบเวลาเซฟนะครับ ก็กดเครื่องหมายบวก เครื่องหมายชี้ลงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เลือกชนิดไฟล์เป็นแบบ พี เอ็น จี นะครับ มันก็จะดาวน์โหลดให้เราได้รูปหนึ่งรูปกดดาวน์โหลดปุ๊บ มันก็ได้แล้วนะครับ หัว ส่วนหัวที่จะเอาไปใช้ใน Google Sites นะครับ ของผมก็ผมไม่ใช่เอาอันนี้นะครับ ของผมเนี่ยงานผมก็จะอยู่ใน หน้าหลักนี่นะครับ งานงานออกแบบ ผมก็จะเอาสองอันนี้นะครับ อันไหนไม่ฟรีมันก็จะมีลายน้ำอย่างนี้มานะครับ ผมจะเอาอันนี้นะครับสองอันนี้ไปใช้ นะครับ ก็คือส่วนของวิทยาการคำนวณ สาม กับตัวของ วิชาวิทยาการคำนวณสองนะครับ ซึ่งออกแบบไว้แล้วนะครับ ก็ ยังไงก็ลองไปทดลองนะครับ ลองใช้ดูว่ามันตกแต่งได้ประมาณเยอะมากเลย ห้าหกหมื่นแบบครับ มีให้เราเลือกนะครับ มีภาพเยอะมาก นะครับ มีแบบให้เราทำเยอะมากทุกอย่างเลย อันนี้คือแค่ส่วนหัวนะครับ เดี๋ยวคลิปหลังๆผมจะ มา แนะนำเพิ่มนะครับ อย่างเช่นการทำ พวกภาพที่จะไปประกอบเป็นสื่อ ในบทเรียนออนไลน์ของเรานะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ในการทำนะครับ ปกก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพิ่มนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองไปทดลองทำดู แล้วก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ติดตามผมในช่อง YouTube ของครูดาราศักดิ์ด้วยครับ ขอบคุณครับ